สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Pixel Overlord Lord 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 นะครับ เกมสไตล์ idle นะครับ ก็ช่วงนี้ก็คือสไตล์ idle ที่ครองโลกเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งเพื่อนๆกดซ้ายบนนะครับ แล้วกดคำว่า redeem ต้องเลเวล10 ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถใส่โค้ดได้ อย่าลืมกดรับจดหมายด้วยจะได้เพชรประมาณ 2,000 นะครับ ต่อไปตัวไหนที่ควรสุ่มไม่ควรสุ่มนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะรี คือ starter build เนี่ยกับ A อันนี้เราสามารถหาตัวง่ายครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนทีม 3 ทีม 4 เนี่ยมันต้องเป็นทีมมืดกับทีมแสง อันนี้เล่นยาก อันนี้ต้องสุลต่าน แต่เพื่อนๆสามารถรีหาได้นะ สามารถรีหาได้นะครับ จนกว่ามืดกับแสงจะออกแต่ออกยาก อันนี้มีให้ดูฮอร์เดอร์เนี่ยจะเป็นเวลามันใช้ท่าจะเป็นมังกรไฟลงมาโดนทั้งปาร์ตี้ครับค่อนข้างแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแสงตัวหนึ่งนะครับที่เขานิยมเนี่ย3ตัวนี้แหละแสงกับมืดแต่ว่า อาจจะต้องเติมเงินสักนิดนึงนะครับ ไม่เติมเงินก็คงลำบากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นแบบง่ายๆแนะนำให้รีหาแอนนาครับตัวตะเกีย แอนนาจะเป็นตัวละครธาตุไฟ เป็นแทงธาตุไฟที่มีโจมตีหมู่แรงมากนะครับ ถ้าเกิดหมีเล่นหมีอาจจะเล่นทีม 1 กับทีม2เนี่ยแหละเอาแบบง่ายๆนะ เพราะว่ามันตัวธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลมพวกนี้มันหาง่ายประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแจกด้วยมีแจก starter 777 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกดเล่นให้ดูนะว่าถ้าเกิดสมมติทีมไฟกับทีมแสงตีกันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไงเจอกล่องระเบิดเข้าไปนะครับ นี่ครับฮอร์เดอร์เป็นไงมังกรไฟอย่างหล่อเลยนะเท่มาก ตัวนี้แหละที่หมีว่าหมีจะเล่นครับซามูไรสาวเนี่ยมันเท่ดีอะ <laughs> ท่าฟันมันเท่ดีชอบนะ โอ้โห มันโยนระเบิดหมู่มารัวๆเลยอะไม่น่าเป็นคนถึงรีหาแอนนากันนะครับนี่แหละอย่างที่หมีบอกครับ ก็ไปรีหาแอนนาก็ได้ครับ ง่ายๆดี นี่มิยาโมโตะครับมัน ฟาดไปดาบซามูไรโดนทั้งปาร์ตี้นะครับ ค่อนข้างตึงอยู่นะ นี่ครับ โอ้โห โดดสับเข้าไป อันนี้ก็ให้ดูการต่อสู้ของพวกเทพๆแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ หมีอาจจะเล่นทีม2ไม่ก็ทีม1แต่คือตอนเนี้ย อยากเปิดมิยาอยากเลือกมิยาโมโต้มากกว่าอาจจะเล่นทีม3นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตซูมให้ดูเลยแล้วกันโอ้โหพี่อ้วนมาก่อนเลยนะครับพี่อ้วนโอ้โหเรียบร้อยไม่มี5ดาวออกนะแต่10 โลตอนแรกหมีสุ่มไปหมีได้5ดาวอยู่ อันนี้เพื่อนต้องรอเลเวล20ครับเลเวล20จะมาเปิดมืดกับแสงได้ ถ้าเกิดคนที่คิดจะรีหานะต้องเล่นถึง20โหนานอยู่อะกว่าจะเปิดได้ อันนั้นเขาเรียกว่าเปิดแบบเฉพาะทางเป็นมืดเป็นแสงเดียวนะประมาณนี้ ต่อไปก็คือสำหรับ starter ครับเห็นว่าจะมีตัวละคร3 4 5 6 ตัวเนี่ยที่อยู่ในตู้เราสามารถเลือกได้มันจะให้เราเปิด reroll ทั้งหมด180 roll อันนี้มันจะยังไม่มีให้เลือกครับมีจะต้องเปิดให้ครบก่อนมีขาดอีก20 roll ก็ตอนแรกว่าจะเลือกนักเวทอะแหละ แต่ว่าน้องเฮลน้องแมวนี่ไม่ต้องไปเลือกนะตัวตะเกียครับเพราะว่ามันมีเป็นน้องเฮลเป็นตัวแจกนะ ช่วงแรกอัดน้องเฮลยาวไปเลยครับนางจะตบทีเดียวแล้วก็ได้ turn กลับมาตีเรื่อยๆ นี่แหละตัวที่หมีจะเลือกนะครับมิยาโมโต้เพราะว่านางเท่ดีเห็นถือดาบหมีชอบสาวนักรบอยู่แล้วนะ ทำไมเลือกไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องเปิดให้ครบ180 โลเห็นไหมมีจะเหลือ20 โลนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นให้เลือกนะครับ แต่พูดถึงตัวละครเกมนี้ทำกราฟิกค่อนข้างสวยนะหมายถึงว่า art มันอะart มันสวยมันอย่างที่มีลงรูปนะซ้ายกับขวากระโปรงสั้นจุดเลย อันนี้พี่หมาป่าแท้งธาตุน้ำนะแต่ไม่เห็นคนใช้กันไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ อันนี้หมีก็จะสุ่มไปครบ180 โลไปอันนี้น้อง ผู้หญิงถือหอกทาม่านี่หมีมีแล้ว พอเราสุ่มไป180 โลเสร็จแล้วเราจะได้เลือกตัวอันนี้หมีก็เอามิยาโมโต้เลยครับพอดีชอบนะ ชอบสาวถือดาบเก่งไม่เก่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวดาบคาตาน่าเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวลองให้ดูครับเก่งไม่เก่งเดี๋ยวว่ากัน คือเกมนี้เขาจ้างหมีทำด้วยนะ วันนี้มีงานเข้าที่จริงเขาจ้างเกมตอนนี้มา 4-5 เกมแล้วแต่หมียังไม่มีเวลาทำเดี๋ยววันนี้ว่าจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเสร็จแล้วเราทำไง up level เลยครับเน้นน้องแมวน้องเฮลก่อนเน้นตัว5ดาวก่อน เดี๋ยวมีขออัพเลยแล้วกันนะครับ ดาบคาตาน่าคู่โอ้โหเท่จริงๆเลยถึงจะเป็นผู้หญิงก็เถอะนะ เน้นตัว5ดาวอัพไปเกิดอัพไปก่อนครับเป็นไปได้เน้นเฮลก่อนเพราะว่าเวลาเฮลเวลามันฆ่าเสร็จแล้วมันจะได้ turn ตีไปเรื่อยๆเลย หมีก็จะเน้น2ตัวเนี่ยแหละ แต่จริงๆมันจะมีค่าสัมพันธ์ใส่คู่กันนะอย่างไอผู้หญิงถือดาบตัวเกี้ยมันต้องใส่คู่กับพระเอก5ดาวนะครับ นี่โอ้โหทีมแข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลยครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปสู้ให้ดูเลยแล้วกันนะอันนี้การถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆ reroll ไม่ได้ขึ้นมาก็ให้กดย้ายเซิร์ฟเวอร์อย่างที่มีกดตรงนี้ครับเห็นปะ กด switch server แล้วย้าย save ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มืดกับแสงเดี๋ยวเรามารีวิวการต่อสู้กันดีกว่านะครับ อันนี้พระเอกนะเดลล่า ดีล่าดิ โอ้เอาเดี๋ยวเอาพระเอกออกก่อนครับพระเอก4ดาวเองแต่ไว้เดี๋ยวไว้เปิด5ดาวเดี๋ยวค่อยมานะครับ ลุยครับ เซซุกะเซนโซคุเคนอชิบนี้โอ้โหเป็นไง เห็นไหมพอน้องแมวเวลาตีตัวไหนตายเสร็จแล้วน้องแมวจะตีเรื่อยๆเลยครับน้องเฮลเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกในช่วงแรกเนี่ยเรามี XP เรามีอะไรอัดน้องเฮลไปเลยครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวระบบต่างๆแล้วก็เป็นการบอกว่าตัวไหนควรที่จะพึงมีนะครับแล้วก็เป็นการ re ID ด้วยนะครับ re ID เกมนี้ง่ายมากคือย้าย save จบเลย เซซุกะเซนโกซุเคนคือโอ้โหโดนไป3ครับเห็นไหมเวลาฟาดมันจะติดไฟด้วยโอ้แล้วก็น้องเฮลใกล้เก็บทีละตัวครับโอ้โห easy โบมากเลยเกม เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ